ของสัมภาระของเรา เสียบปะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่
วัยรุ่นล้านนามันเป็นยังไงวะ
<laughs> วัยรุ่นล้านนา นี่นะคะเป็นที่พักของเรา เป็นห้องนอนของเรา อุ้ยตรงนี้แบบเซ็นเซอร์ รีวิวว่าเตียงนุ่มไหม
นุ่มมาก
เจ้าถิ่นพามาถึงเชียงใหม่เราก็ต้องมากิน
ตำส่ง
<laughs> อยู่ขอนแก่นไม่มีมั้ง <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่อ่างแก้ว อุ้ยมันดีมาก สีแบบมันสวยมากเลยนะ
กรุบกรุบ
อุ้ยมันสวยมากก็สวยสวย
ไดโนเสาร์
อันนี้มันน่องไดโนเสาร์นี่นะ
เออ น่องไดโนเสาร์
และ เนื้อหนู
ทำไมกูทำอะไรช้าจังวะ แล้วเจ้าจะไปยืนโดนสเปรย์ทำไม
สเปรย์วะสัน
สเปรย์
ละอง ละออง
ละโอ
อันนี้นะคะมาดูเมียฝรั่งถอดเสื้อค่ะ
มาเด้อมาเมือง มาเมืองเมียฝรั่ง
안녕하세요
โอ้เฮียร้อนร้อนชิบหายเลย
โอ้ยเหี้ย
เฮียร้อนร้อน
เราก็กำลังจะเข้าสู่สวนสัตว์แบบเต็มรูปแบบ สวัสดีจ้า อันยอง อันยองฮาเซโย เนี่ยกิ๊ก กิ๊กสวัสดี มากวอมอี
ขบวนนี้เป็นยีราฟของเรานะฮะ long neck คอยาวๆยีราฟมีความยาว5อย่างนะฮะคอยาวหูยาวหางยาวขายาว
ลองดู
แล้วก็ลิ้นยาวนั่นเองนะครับ
มันมองแบบ
อิหยังวะ <laughs> มันมองแบบ
มันมองแบบ
อิหยังวะซุมนี้
นี่
เต้นแข่งกับแพนด้าเหรอ อควาเรียมเชียงใหม่นะคะ
นี่อะไร
Go go
โอ้เจ้า เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อุ้ยให้นมปลา20เองอะเอาไหม
อุ้ย
แล้วครับ ผมเจอประตูยักษ์ โตโน่ คนนี้ชื่อโตโน่
เหมือนมัน แผนการใช้เสียงโอ้ยโอ้ยกรรมกร
โลกไง
ราศีที่มีเกณฑ์
จะได้ขึ้น
จะได้ขึ้นกระเช้า ราศีกัน
วิปอราศี
อืม
แซบอแซบออาแซบอ วันนี้ก็จะไปคาเฟ่เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกัน เพราะว่าเราโดน shot feel ตอนเช้าแล้วตอนแรกเราก็มีแผนเต็มไปหมดเลย พอเราโดน shot feel แล้วเราก็สมองโล่งไปหมดเลยเพราะเราต้องเสีย 800
เออไอหมูกรอบ สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะ พามาล่าแมวส้มยามดึกกันเพราะว่าแมวส้มอ่ะ มันชอบหากินตอนกลางคืนไง มันเป็นแบบเทสแมวส้มอ่ะทุกคน แต่ก็คือว่าตอนเนี้ยเดินมาจะ100 โลแล้ว
ใช่
ยังไม่เห็นสักตัวเลย เออแมวส้มสองตัวอยู่ฝั่งโน้นนะทุกคน
แมวเท่า
เห็นไหมสองตัว ย่า
ว่า เราต้องเลี้ยวไหนดี แล้วเราไม่ได้เปิดแมปมาด้วยนะทุกคนเราก็เดิ
เรา ไม่รู้เราใจจอยเวอร์
นตาม feel แบบ เฮ้ยอันนี้ไม่น่าไป
อันนี้ล้างมากเลยทุกคน
อุ้ยแต่ว่ามันจะไป
ร้านพี่สาวหรือเปล่า
ใช่ อุ้ยมองหน้าคนนี้เป็นหัวกะโหลกอ่ะ โอเค
โอ้
เอาต่อไปเขาจะจองกูฟังตอบกูกระเด็น
เมื่อกี้ โอ้เจอแมวส้มมากับเมียอีกแล้วทุกคนแม่งมีแต่เมียไอ้ห่ามึง มาคนเดียวไม่ได้เลย
จอยมาก จอยมาก
เออ
คนดู อุ้ยจะแม่อยู่ เสร็จแล้วก็ เขาก็จะสอนให้
เมื่อกี้เราเลื่อนนะทุกคน เราเดินไปทั่วแล้วทุกคนตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เราเดินมาถึงแหล่งแมวส้มแล้วนะทุกคน
แมวส้มจริงเปล่า แมวงอ
<laughs> มีแต่แมวเฒ่าแมวงอกอะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆแต่ว่าตรงนั้นมีแสงไฟเยอะมากน่าจะมีแมวส้มอาศัยอยู่กันมากมายนะทุกคน กด99เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเจอกัน EP 6นี่มันกับเมียอะไรวะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแหล่งของกินแล้ว
EP 7แล้วนะทุกคนสวัสดีจ้า
ตอนนี้ EP 7แล้วอุ้ยแมวจริง
อุ้ยแมว แมว
อันนี้ ขายเสื้อขายผ้าเนาะตรงนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้คือเดินมามั่ว
เป็นแบบ พาหุรัดทุกคน
<laughs>
เพราะว่าขายแต่ซาอี ช่วยด้วย ของแท้ทุกคนตอนนี้เราอยู่โคเชล่าใน market นะทุกคน
อันนี้จริง
จริง แหล่งแมวส้มของจริง มีแต่แมวส้มอ่ะทุกคน
ยืนคิดนาน นานไปไหม งง อันนี้คือทุกคนอันนี้มันเป็นแบบแหล่งแมวส้มแบบที่แท้จริง ปุ๊บ
จริงทุกคน
ดูดิ
มีแมวกวักด้วยทุกคน
<laughs>
น่าจะมาจาก เกาะ
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดพลฤดี แต่เหมือนว่าเราจะเป็นคนไทยเพียงแค่2คนอยู่ในนี้ อันนี้เป็นตลาดที่เราสุ่มมาแล้วเราก็มาเจอแบบว่างงๆ อุ้ยข้าวเหนียวมะม่วง แต่แบบ ถามแบบแหละเขาเรียกว่าอะไรอะเรทราคาก็จะประมาณแมวส้มกิน พูดดีๆฝรั่งขายให้ฝรั่ง
เออ
กลับมาพบกับช่วงเดินไปเรื่อย เราจะออกจากตลาดแล้ว เพราะว่าคนเยอะ แล้วก็มีแต่แมวส้มที่มากับแฟน ก็เลยแบบโดน shot feel ก็ไปละ bye อะไรเงี้ย แล้วเราก็จะเดินไปต่อ <laughs> แล้วถนนนี้เหมือนว่าเราเป็นแค่ คนไทย2คน
จริงทุกคนเรา รู้สึกข้างหลังตอนนี้เขาพ่นอะไรมาก็ไม่รู้
แล้ว เรามาตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้ ตรงนี้เป็น another แหล่งแมวส้ม ตรงนี้ก็เป็นตลาดที่ไม่ใช่ตลาดคนไทย อ้าวจอยเวอร์จอย เออ เออ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับที่พักเพื่อที่จะไปเอามอเตอร์ไซค์ <laughs> ไปหาของกินเมื่อกี้เดินไปประมาณ5,900,000
ยาก เออ
เหนื่อยแต่จอยเวอร์เพราะว่าได้ไปเจอพี่สาวแสนสวยแล้ว <laughs> ก็ได้เจอแมวเหงาะ
แมวหงอกเต็มเลยแมวสฟิงก์ก็มีหัวโล้น
ที่พักของเราในคืนนี้ก็เป็นท่าแพแฮปปี้เฮาส์นะคะทุกคน แบบว่าที่พักน่ารักมากจริงๆ จอยม่วน
จริง
อุ้ยมันขึ้นเลยอะว่าฟิตเนสไอตรงตามเป้าหมาย <laughs> ก็คือเดินเยอะจริงอะไรจริง
ของนี่ยัง9,900กว่าอยู่
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กี่ก้าวในวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นซอยที่อยู่ข้างหลังสตาร์บัคเปล่าวะใช่ไหม
ใช่
ใช่
ตั้งกลางคูดเลย
ใดๆคือดูนี่นะคะ ดูติก็ดี ตอน กี่โมงวะ
5 ทุ่ม 11
5 ทุ่ม 41โรตี ฟ้าเด
ยา มิชชี
ท่านหนูทำไม
เพราะว่าเราเป็นคนไทยเราต้องการดอกไม้ ฝรั่งงงมากข้างหลังงงมาก ข้างหลังงงกูวิ่งไปเอาอะไรกูวิ่งไปเอาดอกไม้
ไม่เอาตังค์แล้วพี่ก็โอนให้หมดเลยค่ะ
ฮะ ไม่เอาแล้วไปละ
กลมถ้ากลมๆเนี่ยมันเป็นเลข8ได้ 80 2กล่อง
เออ เออ แต่พี่โอไปแล้ว
โอนอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้ว
เออ
หมายถึงแบบว่าจี
ที่พักแบบมีระเบียง โอ้ยเปิดยาก มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แค่เราแบบไม่มีแรง เอ้ยแย่แย่แย่ ตรงนู้นก็จะเป็นแมคโดนัลด์ใดๆเป็นโรงแรมแถวประตูท่าแพนะคะ สะดวกมาก แต่ซอยนี้เขาค่อนข้างจะสงบกว่า ฝั่งนู้น เพราะว่าไม่ค่อยมีรถนะคะ นี่แหนมประยูนทุกคน ใครเคยกินบ้าง
อันนี้เราก็สุ่มมากินร้านข้าวที่หนึ่งซึ่งไม่รู้ว่า ร้านอะไร อันนี้นะคะเป็นโอมากาเสะขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็
ข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำเงี้ยวแบบ โอมากาเสะ
อืม
ข้าวซอยไก่แบบไก่เบิ่มๆเลย
แปลกเช้านี้ทุกคน ขึ้นใกล้สุดคอแม่กัน
อร่อย อร่อย อร่อยเลย ชิมได้ไหม
กินได้แต่ว่ายังคนไม่ทั่วถึง เค็มยัง
อืม
เผ็ด
อร่อย
อร่อย
อืม <laughs> อร่อยมาก ปลาหมึกทอด everyone ขอบคุณค่ะ ทำแบบ beauty blogger
น่าใส่คือปลาหวานเลยกันเนาะ
How was it?
Good.
Really good. อร่อยทั้งขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอย ปลาหมึกทอดแคบหมูใดๆเอ่ยอร่อยมาก 75 บาท My God ร้านนี้นะคะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยว20 บาท
โห
อ๋อ
ถูกมาก ดูดี อยากทำ
คืออะไร
คิดว่าน่าจะแบบ เฮ้ยลองไหม ไปโคนนิจิวะแล้วก็
ไซโยนาระ
ใช่แล้วเราก็จะไปโคนิจิวะแล้วก็
ไซโยนาระ
<laughs> คนไร้สาระ
โคตรไม่มีแก่นแตกแก่นอะไร
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ท่าแพแล้วก็เป็นเชียงใหม่คืนสุดท้ายของเรา
อืม
I don't wanna leave.
ฝากกดไลค์กดหัวใจ
แล้วก็แชร์
Subscribe.
ให้พวกเราด้วยนะคะ